ไอ้อ้วนขี้เซา ป่านนี้ไม่ยอมตื่นเลยดูดู นะ ทุกวันที่บอกว่า เราตื่นใช่ปะเราก็ไม่ค่อยอยากจะลุกจากที่นอนเพราะว่ามีอ้วนนอนด้วยนี่แหละ นี่
คุณจะได้เห็นช่วงเวลาที่ความเร็วทำให้คนกับถนน
นะ สบายปะล่ะ หืม
ร่วมเปิดประสบการณ์ความเร็วระดับโลกกับเรา
แข่งกันนอนนะใครตื่นก่อนแพ้แพ้ฮังเลทุกวันเลย นะ นี่ถ้าไม่ลุกก็ไม่ลุกหรอกนะ สบายไปไหนนะ
Samsung Galaxy เอ สี่ พร้อมกล้องหน้าเซลฟี่มุมเป๊ะ
เข้า
L'Oreal White Perfect Total สิบ มีวิตามินคอมเพล็กซ์ช่วยผิวดูกระจ่างใส Dermo Shield และ เอส พี เอฟ สามสิบ
ช่วยลดปัญหาผิวหมองคล้ำแบบเดิมๆรอยดำจากสิวดูจางลง ไม่มัน
ใหม่ L'Oreal
ตื่นเถอะ ดีปะ ตื่นเถอะอ้วน อ้วนตื่นยัง
ห้าร้อยกาลาปากอส
ถ้านอนนี่ก็ ส่วนใหญ่พี่ก็จะชอบนอนหงายนะ อืม เปลี่ยนท่าเยอะเดี๋ยวก็นอนคว่ำนอนตะแคง อืม นอนกกกัน ปล่อยพี่ก็นอน พี่ก็นอนนะ